ก่อนหน้านี้เอามีชนนิดนึง มีชนนิดนึงถือใบให้แล้วครับเพราะว่า ใบเหลืองใบแดงเนี่ยนายจะโดนหนักนะเป็นไงบ้างครับถามอาการดูนะฮะนี่นะโอ้ปวดขาปวดขาครับโดนขาครับเมื่อกี้โดนแซะขา กรรมการเป่านกหวีด หมดการแข่งขันเหมือนครับ ชนเสาประตูเบอร์เก้ายิงลูกนี้ครับไปนี่ เรียบร้อยแล้วครับ เบอร์สิบบังเบอร์สิบบังบังกรรมการอย่าให้กรรมการมองเห็น ยิงลูกนี้ครับไปไงผู้รักษาประตูไปไงเฮ้ย ท่านผู้ชมทุกท่านเสียงปรบมือดังๆครับต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วย สองทีม ทีม เอ กับทีม บี ครับสีน้ำเงิน ทีม เอ นะครับน้องยอดทอง ทีม เอ นะครับน้องยอดทองน้องมินนี่น้องน้ำเพชรน้องอิหลาคำแพงน้องดาวน้องบ่อพลอยน้องน้ำค้างน้องโมเม ส่วนทีม บี นะครับผมนะครับน้องไอด้า
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
น้องจุ๊บแจงน้องรัชตะนะครับน้อง
ช้างเมืองสุรินทร์ของเราตัวใหญ่ไม่เบามีมากมาย
แสนคำน้องแสนคูณน้องบัวบานน้องทองคำและน้องทองแท่งนะครับ
สุรินทร์เป็นถิ่นช้างใหญ่
ทีม บี นะครับ
สุรินทร์เป็นถิ่นช้างใหญ่มีช้างมากมายที่เมืองสุรินทร์มีช้างมากมายที่เมืองสุรินทร์
สีน้ำเงินครับ ทีมเอสีเขียวนะครับผม อ่า ทีมบี สีน้ำเงินทีม เอ สีเขียวนักกีฬาทั้งสองทีม
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างเมืองสุรินทร์ของเรานั้นเก่งไม่เบามีมากมาย
หันหน้ามาทางด้านท่านประธาน ครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทำความเคารพท่านประธานครับ สวัสดีคร
งานัช้างสุรินทร์ยิ่งใหญ่
บสวัสดีท่านประธานครับผมนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับกับหลังหันครับ
งานช้างจัดขึ้นยิ่งใหญ่มาเที่ยวกันไหมมาเที่ยวสุรินทร์มาเที่ยวกันไหมงานช้างเมืองสุรินทร์
ทีมบี ครับสีน้ำเงินนะครับทีม เอ สีเขียวนะครับอ่ะสวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ อ่านะครับนักกีฬาครับจับไม้จับมือแตะตะขอกันครับผม อ่านะครับทักทายกันก่อนครับก่อนที่จะทำการแข่งขันครับก็ต้องมีการทักทายกันก่อนนะครับถ้าเป็น
เคยเห็นช้างหรือเปล่า
นะครับนักกีฬาที่เป็นคนเราก็ต้องจับไม้จับมือนะแต่ถ้าเป็น
ช้างเมืองสุรินทร์ของเราน่ารักไม่เบามีมากมาย
ช้างก็ต้องมีการแตะตะขอกันครับนี่ตะขอคือ
งานช้างสุรินทร์ยิ่งใหญ่
สิ่งสำคัญของพี่น้องช้างเรานะครับต้องมีนะครับ
งานช้างจัดขึ้นยิ่งใหญ่มาเที่ยวกันไหมงานช้างสุรินทร์มาเที่ยวกันไหมงานช้างเมืองสุรินทร์
ไว้ทำอะไรครับเหมือนกับพวงมาลัยที่เราบังคับรถนะครับ เหมือนกับเราขับรถเราต้องมีพวงมาลัยช้างก็เช่นเดียวกันครับต้องมีตะขอนะซ้ายขวานะครับถอยนะครับไปข้างหน้านะครับเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวานั่งนอนนะครับต้องมีตะขอไว้
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ควบคุมนะครับผมนะตอนนี้ทั้งสองทีม
ช้างเมืองสุรินทร์ของเราสวยเด่นไม่เบามีมากมาย
นะครับก็ มาประจำที่ประจำจุดนะครับผมนะครับสีน้ำเงิน
งานช้างสุรินทร์ยิ่งใหญ่งานช้างจัดขึ้นยิ่งใหญ่มาเที่ยวกันไหมมาเที่ยวสุรินทร์มาเที่ยวกันไหมงานช้างเมืองสุรินทร์
นะครับ สีน้ำเงิน ทีมบี นะครับสีน้ำเงินนะครับ สีเขียวนะครับ ทีม เอ นะครับทีม เอ สีเขียวนะครับอัฒจันทร์ฝั่งทางด้านทิศตะวันออกครับเชียร์ได้เลยครับทีม บี ครับผมนะครับอัฒจันทร์ฝั่งทางด้านทิศตะวันตกนะครับสีน้ำเงินนะครับผมเอาเชียร์กันนะครับ กรรมการพร้อมยังครับ
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
พร้อมแล้ว ผู้รักษาประตูพร้อมยังครับ ผู้รักษาประตูยกมือครับพร้อมยังยกมือสีเขียว
ช้างเมืองสุรินทร์ของเราเรื่องเก่งไม่เบามีมากมาย
สี
งานช้างสุรินทร์ยิ่งใหญ่
เขียวสีน้ำเงินพร้อมแล้วกรรมการ
งานช้างจัดขึ้นยิ่งใหญ่มาเที่ยวกันไหมงานช้างสุรินทร์มาเที่ยยวกันไหมงานช้างเมืองสุรินทร์
เอาลงหวีดเริ่มการแข่งขันครับท่านผู้ชมครับ เพื่อนไม่ให้บอลครับอ่าเบอร์แปดนะครับเบอร์แปดมาแล้วนะครับ
ช้าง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 
อ้าวสีเขียวครับระวังด้วยครับเบอร์หนึ่ง
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างเมืองสุรินทร์ของเราลิงเก่งไม่เบามีมากมาย
น้องเพชรนะครับ ไอ้เบอร์เบอร์สามเนี่ย น้องเพชรบอกว่าใจเย็นใจเย็นกองหลังกองหลังแน่นกันนะครับเคลียร์ก่อนครับเคลียร์ก่อนครับเอ
งานช้างสุรินทร์ยิ่งใหญ่ งานช้างจัดขึ้นยิ่งใหญ่มาเที่ยวกันไหมมาดูช้างเอ่ยมาเที่ยวกันไหมมาดูช้างเอ่
อ อ่าสีเขียวครับประจำตัวทางด้านทิศตะวันออกนะฮะ จำไว้จำไว้เราเชียร์สีเขียวครับทิศตะวันตกเชียร์สีน้ำเงินนะครับผม
ย
อ้าวออกแล้วครับตั้งเตะครับลูกตั้งเตะ ครับตั้งเตะน้องโมเมครับ สีเขียวไปเอาไงครับสีเขียวบอกไม่ตั้งแล้วงานนี้ไม่ตั้งแล้วไม่ต้องมีพิธีรีตองจับมาก็เอาปล่อยให้เพื่อนเพื่อนไม่เอาเอาเพื่อนถอยเอาไงครับมินนี่มินนี่
ช้าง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 
อ้าวเบอร์ห้าครับน้องแสนคำ
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
เอาทองคำทองคำเปิดมาหน้าครับ
ช้างเมืองสุรินทร์ของเราตัวใหญ่ไม่เบามีมากมาย
สีน้ำเงิน สีน้ำเงินน้องบัวบาน บัวบานเจอลูกนะครับเจอลูกเป็นครั้งแรกไปแล้วบัวบานเอาได้ไปยิงไป
สุรินทร์เป็นถิ่นช้างใหญ่ สุรินทร์เป็นถิ่นช้างใหญ่มีช้างมากมายที่เมืองสุรินทร์มีช้างมากมายที่เมืองสุรินทร์
ไม่ไปครับอ่าน้องเพชรครับสีเขียวเคลียร์ เคลียร์ก่อนนะฮะ กองหลังต้องเคลียร์อย่างนี้กองหลังครับผม อ่าไป
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างเมืองสุรินทร์ของเรานั้นเก่งไม่เบามีมากมาย
เรียก หลอกไม่ได้ครับเดี๋ยวเขาจะ สวนเรา จะเรียบร้อยนะฮะอ่าทองคำครับเบอร์สิบครับพี่แฝดครับเบอร์สิบสีน้ำเงินครับ
งานช้างสุรินทร์ยิ่งใหญ่งานช้างจัดขึ้นยิ่งใหญ่มาเที่ยวกันไหมมาเที่ยวสุรินทร์มาเที่ยวกันไหมงานช้างเมืองสุรินทร์
ทองคำ ฟังเก่งครับผม มาแล้วก็ยิงมาหน้าประตูเปิดมา เบอร์ บัวบานไม่เล่นเลยครับผมโอ้โหวันนี้บัวบานขาตายครับ ไม่วิ่งครับไม่วิ่งครับบัวบานเบอร์สามนะ กองหน้าเลยนะครับน้องบัวบานนะครับอ่าตั้งเตะนะครับยอดทอง สีเขียว
ช้าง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 
อ่ายอดทองเบอร์หนึ่งครับผู้รักษาประตู
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
โอ้โหดูชุดเลยครับดูชุด
ช้างเมืองสุรินทร์ของเราน่ารักไม่เบามีมากมาย
สั่งตัด พิเศษเลยนะครับเนี่ย อ่ายอดทองมาตั้งมาแล้วก็ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อน
งานช้างสุรินทร์ยิ่งใหญ่ งานช้างจัดขึ้นยิ่งใหญ่มาเที่ยวกันไหมงานช้างสุรินทร์มาเที่ยวกันไหมงานช้างเมืองสุรินทร์
เอา ให้เตะลูกไม่ใช่ให้เหยียบลูก ใจเย็นใจเย็นเอาเตะเคลียร์เออ
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
เอาละครับติดเปิดให้เพื่อนแล้วนะครับให้เพื่อนว่าไงครับเอาไงเพื่อนเอ๋ย
ช้างเมืองสุรินทร์ของเราตัวเด่นไม่เบามีมากมาย
เพื่อนเอ๋ยเบอร์เก้าครับน้องไอด้ามา
งานช้างสุรินทร์ยิ่งใหญ่
เตะมาข้างหน้าไม่มีเพื่อนวิ่ง
งานช้างจัดขึ้นยิ่งใหญ่มาเที่ยวกันไหมมาเที่ยวสุรินทร์มาเที่ยวกันไหมงานช้างเมืองสุรินทร์
เอาเบอร์สามครับเคลียร์ เคลียร์ก่อนครับ เอาอีหลังกำแพงครับอีหลังกำแพงว่าไงเอาหลัง เบอร์สี่เบอร์หนึ่งเบอร์สาม ไอด้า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 จับได้ไหมเออเคลียร์ อีหลากำแพงครับไปแล้วตอนนี้เห็นลูกบอลแล้วครับผมนะครับกองหลังทองแท่งครับตอนนี้วิ่งมา จะถึงบอลนะครับใครจะไปก่อนครับ
ช้าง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 
เคลียร์เคลียร์เคลียร์อย่าเพิ่งเคลียร์สิครับเก็บเก็บลูกเก็บจับเท้าหลอกยิงออกไปเลยครับ
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างเมืองสุรินทร์ของเราลิงเก่งไม่เบามีมากมาย
สับเท้าหลอกยิงออกซะงั้น
งานช้างสุรินทร์ยิ่งใหญ่
น่าจะยิงไปข้างหน้านะยิงออกนะ
งานช้างจัดขึ้นยิ่งใหญ่มาเที่ยวกันไหมงานช้างสุรินทร์มาเที่ยวกันไหมงานช้างเมืองสุรินทร์
อ่านะครับตั้งแต่ครับเบอร์ห้าครับน้องแสนคำสีน้ำเงิน สีน้ำเงินครับ มาแล้วงานนี้ถึงคิวเราแล้ว อย่าหาว่าอย่างนู้นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับอันนี้
ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือ
คิดว่าทุกท่านมองไม่เห็นก็แล้วกันนะครับอย่ามองอย่ามองครับ
ช้างเมืองสุรินทร์ของเราลิงเก่งไม่เบามีมากมาย
กรรมการก็ไม่ได้แฮนด์เพราะว่าช้างไม่มีมือมีแต่งวง
งานช้างสุรินทร์ยิ่งใหญ่
ยิงได้ครับหยิบวิ่งเข้าประตู
งานช้างจัดขึ้นยิ่งใหญ่มาเที่ยวกันไหมมาดูช้างเอ่ยมาเที่ยวกันไหมมาดูช้างเอ่ย
หยิบวิ่งเข้าประตูนะครับตอนนี้เป็นการเล่นรักบี้กันครับ เบอร์หนึ่งให้แล้วครับน้อง อ่า ทองคำครับเบอร์สิบครับ เอาไงครับทองคำ พี่ทองคำ พี่ทองคำ ทองคำมาขาหลังโอ้ไม่ทันไม่ทันโอเค
ช้าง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 
ไม่ทันครับไม่ทันเอาตอนนี้
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
เบอร์ห้ากับเบอร์หนึ่งเขาทะเลาะอะไรกันก่อนหน้านี้เอามีชนนิดนึง
ช้างเมืองสุรินทร์ของเราตัวใหญ่ไม่เบามีมากมาย
มีชนนิดนึง มีชนนิดนึงครับเดี๋ยวก่อนครับ
สุรินทร์เป็นถิ่นช้างใหญ่
โดนแล้วครับ
สุรินทร์เป็นถิ่นช้างใหญ่มีช้างมากมายที่เมืองสุรินทร์มีช้างมากมายที่เมืองสุรินทร์
อ้าวมีโดนแล้ว งานนี้เล่นเล่นหนักแล้ว เบอร์ห้าสีน้ำเงินครับ ดูครับน้องลุกไม่ไหวเลยครับโดนชนครับเมื่อกี้
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
โอ้เรียกเรียกเรียก เรียกคู่กรณีมาก่อนครับ
ช้างเมืองสุรินทร์ของเรานั้นเก่งไม่เบามีมากมาย
คู่กรณีมาก่อน คู่กรณีมาด้วยครับ ทำอะไรเมื่อกี้
งานช้างสุรินทร์ยิ่งใหญ่
พยาบาลจะพึ่ง
งานช้างจัดขึ้นยิ่งใหญ่มาเที่ยวกันไหมมาเที่ยวสุรินทร์มาเที่ยวกันไหมงานช้างเมืองสุรินทร์
อ่าโดน อ่า กรรมการครับถือใบให้แล้วครับเพราะว่า ใบเหลืองใบแดงเนี่ย มันไม่ได้แล้วฮะ ใบอะไรก่อนครับโดนโดนอะไรไป ใบเหลือง ใบเหลืองเอาใบเหลือง โดนใบเหลืองไปแล้วครับใบเหลือง เจ็บไหมฮะเจ็บไหม
ช้าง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 
เจ็บแล้วเปล่าดู
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
น่าจะเจ็บดูก่อน เรียกมาอีกนะเรียกมาอีกเรียกมาอีกรีบไปเกินเรียกมาอีกครับ
ช้างเมืองสุรินทร์ของเราน่ารักไม่เบามีมากมาย
เรียกมาอีกแล้วครับ รีบไปเกินครับมานี่ครับมานี่
งานช้างสุรินทร์ยิ่งใหญ่
มานี่รีบไปรีบไป
งานช้างจัดขึ้นยิ่งใหญ่มาเที่ยวกันไหมงานช้างสุรินทร์มาเที่ยวกันไหมงานช้างเมืองสุรินทร์
ไปไม่ได้อย่างนี้ อย่างนี้มันต้องโดนใบแดงครับ สีน้ำเงินครับโอ้โหเล่นแรงเกิน
ช้าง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 
ใบแดงครับ
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ลุกไม่ขึ้นอีกครับลุกไม่ขึ้นอีก
ช้างเมืองสุรินทร์ของเราสวยเด่นไม่เบามีมากมาย
เรียกพยาบาลหรือเปล่าครับ อ่าพยาบาลพยาบาลครับเช็คแล้วโดนแล้วครับผม
งานช้างสุรินทร์ยิ่งใหญ่ งานช้างจัดขึ้นยิ่งใหญ่มาเที่ยวกันไหมมาเที่ยวสุรินทร์มาเที่ยวกันไหมงานช้างเมืองสุรินทร์
พยาบาลมาแล้ว โดนหนักด้วยน้องไม่ลุกเลยครับน้องไม่ลุกเลยน่าจะโดนหนักอยู่ฮะ สีเขียวเนี่ย น่าจะโดนหนักครับเป็นไงบ้างครับถามอาการดูฮะ ถามอาการครับดูนะครับโอ้ปวดขาปวดขาครับโดนขาครับเมื่อกี้โดนแซะขา โดนแซะขา นะครับต้องดู วี อาร์ แล้วครับงานนี้ฮะ ใช่ครับ
ช้าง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 
โต๊ะก่อนลูกกินก่อน
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ปวดขาครับปวดขาหน้าด้วยครับขาหน้าขวา
ช้างเมืองสุรินทร์ของเราเรื่องเก่งไม่เบาไม่มากมาย
ปวดขาหน้าขวาด้วยฮะ ปวดขาหน้าขวาด้วยนะ
งานช้างสุรินทร์ยิ่งใหญ่
โอ้โห
งานช้างจัดขึ้นยิ่งใหญ่มาเที่ยวกันไหมงานช้างสุรินทร์มาเที่ยวกันไหมงานช้างเมืองสุรินทร์
เออปวดขาหน้า โอ้เมื่อกี้ลืมปวดครับกำลังจะปวดครับตอนนี้ปวดแล้วเออ กำลังจะปวดครับ
ช้าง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 
โดนตั้งนานแล้วเพิ่งปวดนะ
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างเมืองสุรินทร์ของเราเรื่องเก่งไม่เบาไม่มากมาย
อ่า กรรมการเป่านกหวีด หมดการแข่งขัน
งานช้างสุรินทร์ยิ่งใหญ่
หมดเวลาการแข่งขันครับปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับ
งานช้างจัดขึ้นยิ่งใหญ่มาเที่ยวกันไหมมาดูช้างเอ่ยมาเที่ยวกันไหมมาดูช้างเอ่
ยอดเยี่ยมเลยครับเสมอ ทีมบีกับทีมเอ เสมอแล้วงานนี้เอาไงดีครับ
ย
เอาไงดีนะครับอยากเห็นช้างเตะลูกโทษไหมครับ อยากเห็นไหมครับ ถ้าอยากขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยครับ โอเค
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
จัดไป เตะลูกโทษแล้วงานนี้นะครับผมอ่า
ช้างเมืองสุรินทร์ของเราตัวใหญ่ไม่เบาไม่มากมาย
ทีม A กับทีม B ครับทีม A สีเขียวทีม B สีน้ำเงินนะครับ
สุรินทร์เป็นถิ่นช้างใหญ่ สุรินทร์เป็นถิ่นช้างใหญ่มีช้างมากมายที่เมืองสุรินทร์มีช้างมากมายที่เมืองสุรินทร์
อ่าทีมสีน้ำเงินครับเตะก่อนเลย ทีม B ครับ โซนอัฒจันทร์ฝั่งทางด้านทิศตะวันตกนะครับ เป็นทีมของท่านแล้วนะครับผู้รักษาประตูครับทีม
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
B น้องยอดทอง นักเตะน้องรัชตะครับ
ช้างเมืองสุรินทร์ของเรานั้นเก่งไม่เบาไม่มากมาย
มาแล้วนะน้องรัชตะ
งานช้างสุรินทร์ยิ่งใหญ่
รัช ตะมาแล้วครับทีม B ครับสีน้ำเงินครับ
งานช้างจัดขึ้นยิ่งใหญ่มาเที่ยวกันไหมมาเที่ยวสุรินทร์มาเที่ยวกันไหมงานช้างเมืองสุรินทร์
ชนเสาประตู เสาประตูล้มเลย โอ้แรงหนัก หนักจริงๆครับ โอ้โห อ่ะทีมเอครับโซนอัฒจันทร์ฝั่งทางด้านทิศตะวันออกนะครับ เตรียมตัวนะครับ อ้าว
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
น้อง อีลากำแพง
ช้างเมืองสุรินทร์ของเราน่ารักไม่เบาไม่มากมาย
น้องอีลาคำแพงครับทีมเอ อัฒจันทร์โซนฝั่งทางด้านทิศตะวันออกนะครับ
งานช้างสุรินทร์ยิ่งใหญ่ งานช้างจัดขึ้นยิ่งใหญ่มาเที่ยวกันไหมงานช้างสุรินทร์มาเที่ยวกันไหมงานช้างเมืองสุรินทร์
มาแล้วครับกองเชียร์กองเชียร์ รัชตะครับผู้รักษาประตู เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่ง เอาว่าไงสับเท้าดอกเมื่อกี้ปวดขาอยู่มาเตะลูกโทษซะแล้ว
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างเมืองสุรินทร์ของเราตัวเด่น้ไม่เบาไม่มากมาย
เชียร์เรียบร้อย โอ เรียบร้อยแล้วครับหนึ่งประตูแล้วนะครับผม
งานช้างสุรินทร์ยิ่งใหญ่
สี
งานช้างจัดขึ้นยิ่งใหญ่มาเที่ยวกันไหมมาเที่ยวสุรินทร์มาเที่ยวกันไหมงานช้างเมืองสุรินทร์
เขียวครับ โอ้โหกองเชียร์ครับ โอ้บรรยากาศเหมือนกับเชียร์ ทีมหมอนทองเลยฮะ อ่าต่อไปครับสีน้ำเงินครับอัฒจันทร์โซนฝั่งด้านทิศตะวันตกนะครับสีน้ำเงิน น้องบัวบานครับเบอร์สามครับสีน้ำเงิน บัวบาน บัวบานครับ บัวบานได้ไหม
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
บัวบานโอ้ยงานนี้ก็หวานหมูสิครับ
ช้างเมืองสุรินทร์ของเราเล่นเก่งไม่เบาไม่มากมาย
ออกหลังครับผม ไป
งานช้างสุรินทร์ยิ่งใหญ่
เชียร์ให้เชียร์ให้ผู้รักษาประตูชอบทีครับ
งานช้างจัดขึ้นยิ่งใหญ่มาเที่ยวกันไหมงานช้างสุรินทร์มาเที่ยวกันไหมงานช้างเมืองสุรินทร์
อ่า สีเขียวครับมาอีกแล้วครับสีเขียว
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างเมืองสุรินทร์ของเราเล่นเก่งไม่เบาไม่มากมาย
น้องมินนี่ครับน้องมินนี่ น้องมินนี่นะครับผม ใส่ ผ้าคลุมเบอร์อะไรเอ่ยมินนี่
งานช้างสุรินทร์ยิ่งใหญ่งานช้างจัดขึ้นยิ่งใหญ่มาเที่ยวกันไหมมาดูช้างเอ่ยมาเที่ยวกันไหมมาดูช้างเอ่ย
มาแล้วครับมินนี่ครับ สีเขียวครับ เชียร์หน่อยครับกองเชียร์เชียร์กันหน่อยครับกองเชียร์ เอาเข้าไม่เข้าครับกองเชียร์ เบอร์เก้าครับเบอร์เก้ายิงลูกนี้ครับมินนี่ เรียบร้อยแล้วครับ สุดยอดครับ สองประตูแล้วครับสีเขียว
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
โอ้โห สีน้ำเงินครับสีน้ำเงินว่าไงครับ
ช้างเมืองสุรินทร์ของเราตัวใหญ่ไม่เบาไม่มากมาย
อาจารย์โซนทางด้าน ทิศตะวันตกครับ
สุรินทร์เป็นถิ่นช้างใหญ่
เอาเบอร์สี่ครับสีเขียวเอาสีน้ำเงินครับ
สุรินทร์เป็นถิ่นช้างใใหญ่มีช้างมากมายที่เมืองสุรินทร์มีช้างมากมายที่เมืองสุรินทร์
น้อง อะไรเอ่ยแสนคูณหรือเปล่า แสนคูณไหม ยิงลูกนี้สีเขียว
ช้าง
สีน้ำเงินโอ้โหสีเขียวเซฟได้ครับ
เคยเห็นช้างหรือ
ผู้รักษาประตูเก่งมากเลย
ช้างเมืองสุรินทร์ของเรานั้นเก่งไม่เบามีมากมาย
โอ้ ตอนนี้ ทีมสีน้ำเงินเบอร์หนึ่งครับผู้รักษาประตูปาดเหงื่อแล้วครับขนาดอากาศเย็นอย่างนี้ปาดเหงื่อแล้วครับกดดันครับกดดัน
งานช้างสุรินทร์ยิ่งใหญ่ งานช้างจัดขึ้นยิ่งใหญ่มาเที่ยวกันไหมมาเที่ยวสุรินทร์มาเที่ยวกันไหมงานช้างเมืองสุรินทร์
สีเขียวครับสีเขียว น้องดาวมงคลครับเบอร์สองครับดาวมงคล มาดาวครับ มาพร้อมกับเบอร์สิบเลยครับมาคู่กันนะ มาเป็นเพื่อนมาเป็นเพื่อน เข้าไม่เข้าครับเข้าไม่เข้าครับเบอร์สิบบังเบอร์สิบบังบังกรรมการอย่าให้กรรมการมองเห็น
เคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างเมืองสุรินทร์ของเราน่ารักไม่เบามีมากมาย
ยิงลูกนี้ครับไปเลยผู้รักษาประตูไปเลย เรียบร้อยแล้วครั
งานช้างสุรินทร์ยิ่งใหญ่งานช้างจัดขึ้นยิ่งใหญ่มาเที่ยวกันไหมงานช้างสุรินทร์มาเที่ยวกันไหมงานช้างเมืองสุรินทร์
บ โอ้ยผู้รักษาประตูปาดเหงื่อแล้วงานนี้ โอ้ ย ไม่กล้าเลยไม่กล้าเล่นเลย ผู้รักษาประตูงงแล้วงานนี้
หรือเปล่า
เอามาเชือกต่อไป
สุรินทร์ของเราสวยเด่นไม่เบามีมากมาย
เบอร์แปดครับเบอร์แปด แต่ต้องมองดูก่อนว่าเบอร์แปดมันชื่ออะไร
งานช้างสุรินทร์ยิ่งใหญ่
น้องจุ๊บแจงไหมจุ๊บแจงจุ๊บแจง
งานช้างจัดขึ้นยิ่งใหญ่มาเที่ยวกันไหมมาเที่ยวสุรินทร์มาเที่ยวกันไหมงานช้างเมืองสุรินทร์
สีน้ำเงินหนึ่งลูกแรกไม่เข้าอีกแล้วครับโอ้ ย วันนี้น่าจะไม่ใช่วันของสีน้ำเงิน อ่าเดี๋ยวรอวัน วันเสาร์ วันเสาร์วันน่าจะเป็นวันวันที่ดีของสีน้ำเงินก็ได้ครับเบอร์สิบครับ เบอร์สิบ น้อง
ช้างช้าง
บอพลอยครับบอพลอย
เคยเห็นช้าง
บอพลอยครับบอพลอยผู้รักษาประตูเตรียมโดดเซฟ
ของเรานั้นเก่งไม่เบามีมากมาย
บอพลอย บอพลอยขาหลังครับเล่นผู้รักษาประตูยิงเลยอีกแล้ว
งานช้างสุรินทร์ยิ่งใหญ่งานช้างจัดขึ้นยิ่งใหญ่มาเที่ยวกันไหมงานช้างสุรินทร์มาเที่ยวกันไหมงานช้างเมืองสุรินทร์
โอ้ยเตะอีกเชือกก็เข้าทุกเชือก อ่าอีกเชือกหนึ่งสุดท้ายครับเชือกสุดท้ายนะ ครับเชือกสุดท้ายนะครับเชือกสุดท้ายนะครับขอเป็นเชือกสุดท้ายนะครับ
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ขอเชือกสุดท้ายนะครับขอเชือกสุดท้ายนะครับ
สุรินทร์ของเรานั้นเก่งไม่เบามีมากมาย
น้อง น้อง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 แสนคำครับไอ้แสนคำเชือกสุดท้าย
งานช้างสุรินทร์ยิ่งใหญ่
ยิงลูกนี้
งานช้างจัดขึ้นยิ่งใหญ่มาเที่ยวกันไหมมาดูช้างเอ่ยมาเที่ยวกันไหมมาดูช้างเอ่ย
สีน้ำเงินนะครับอ่า เอาผู้รักษาประตูนะ นะครับพอแล้ว โอเค อาเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยนะครับ เก่งมากๆเลยโอ้โหทำเต็มที่แล้วครับผมนะครับอ่านักกีฬาทั้งสองทีมครับ
ช้างเมืองสุรินทร์ของเราตัวใหญ่ไม่เบามีมากมาย
นะ นะครับส่งท้ายด้วยการโบกมืออำลาโบกมือทักทายทักทายบายบายท่านผู้ชมด้วยครับท่านผู้ชมโบกมือบายบายช้างด้วยครับจากแล
สุรินทร์เป็นถิ่นช้างใหญ่ สุรินทร์เป็นถิ่นช้างใหญ่มีช้างมากมาย้ที่เมืองสุรินทร์มีช้างมากมายที่เมืองสุรินทร์
ว น่ารักทุกเชือกเลยทั้งสองทีมเดี๋ยววันเสาร์กับวันอาทิตย์เราเจอกันใหม่นะครับมันกว่านี้วันนี้แค่ออเดิร์ฟนะครับวันนี้แค่
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
เรียกท้องเรียกท้องย่อยนะครับ
ช้างเมืองสุรินทร์ของเรานั้นเก่งไม่เบามีมากมาย
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
งานช้างสุรินทร์ยิ่งใหญ่งานช้างจัดขึ้นยิ่งใหญ่มาเที่ยวกันไหมมาเที่ยวสุรินทร์มา เที่ยวกันไหมงานช้างเมืองสุรินทร์ ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างเมืองสุรินทร์ของเราน่ารักไม่เบา